New Honda Civic eHEV ตัวใหม่ล่าสุด เพิ่มออปชันอะไรหล่อกว่าขนาดไหนเราตามมาดูกันครับ สิ่งแรกนะครับคือกันชนหน้าและกระจังหน้าออกแบบมาใหม่ดีไซน์สปอร์ตมากกว่าเดิมโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิม ไฟท้าย LED แบบรมดำใหญ่ขึ้นเยอะมาก แถม Multi Reflector สองข้าง หล่อเฉียบดุดัน เอาใจคนรัก Civic ครับ ล้ออลลอยใหม่ ขอบ 18 นิ้ว สี Matte Black พ่นสีเทาด้านที่ทำให้ทำความสะอาดเนี่ยสะดวกมาก ๆ ที่มาในรุ่น eHEV RS เท่านั้นครับ มาดูระบบที่เพิ่มมาในคันนี้นะครับ มีระบบเครื่องเสียง Bose 12 ตำแหน่ง พร้อมหน้าจอขนาด 9 นิ้วที่เป็นแบบ Advanced Touch ด้วยครับ Honda ออกแบบหน้าจอมาได้ดีตรงที่มีปุ่มปรับความดังของลำโพงติดอยู่ข้างขวาจอ สามารถปรับเสียงได้ง่ายขณะขับรถ เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุด หลัง 4 จุดสำหรับรุ่น eHEV EL Plus และ eHEV RS พร้อมทั้งมีเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ปลอดภัยกว่าเดิม อัดมาในคันด้วยครับ เพิ่ม Google Built-in แอปและบริการของ Google ที่ติดตั้งมาในตัวรถ รวมถึงแอปต่างๆ อีกมากมาย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย USB-C 4 ตำแหน่งแบ่งเป็น 2 จุดด้านหน้าและ 2 จุดด้านหลัง เพิ่มช่องปรับอากาศผู้โดยสารตอนหลังให้สะดวกเย็นสบายเอาใจคนนั่งหลังครับ เบาะนั่งหลังแยกพับแบบ 60-40 เพิ่มที่เก็บสัมภาระยาวๆได้ทะลุข้างหลังครับ งานตกแต่งเบาะลายใหม่เป็นแบบ Prime Smooth วัสดุหนังกลับและหนังสังเคราะห์ สีดำตกแต่งด้วยด้ายสีแดงทำให้ผิวสัมผัสเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ New Honda Civic eHEV RS หล่อกว่า เท่กว่า ลงตัวกว่า subscribe ได้แล้ววันนี้ที่ Eazy Car.